สวัสดีครับผมนาย Techhangout ข้างหลังผมคือบูธ ZEEKR ในงาน MOTOR EXPO เป็นการเปิดตัวครั้งแรกของทาง ZEEKR ในงานแบบนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบูธเขาเนี่ยมีรุ่นไหนมาบ้าง บอกเลยว่า 7X เนี่ยน่าสนใจมากครับ และแน่นอนครับว่า ZEEKR เนี่ยเขาไม่ใช่แค่แบรนด์ทั่วไปแต่เป็นแบรนด์ที่วางตัวระดับพรีเมียมครับ เขาจึงเอารถที่โหดที่สุดแรงที่สุด เป็นรถ EV ที่แรงที่สุดตอนที่มันเปิดตัวออกมาเมื่อปี 2023 ครับ ZEEKR 001 FR มากกว่า 1,300 แรงม้า มอเตอร์ขับเคลื่อน 4 ตัว ทำ tank turn หมุนเป็นวงกลมได้ และ0ถึง100แค่ 2 วิเท่านั้นครับ บอกเลยว่าผมไปลองขับมาแล้วที่จีนนะ เป็นรถที่ขับโคตรดีที่สุดของรถบรรดารถจีนทั้งหมด เมื่อเทียบกับพละกำลังแรงม้าของเขาครับ base พื้นฐานบน 001 แต่ต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยโอกาสขายไทยคือน้อยมากๆครับ เพราะว่าเขาไม่พัฒนาโมเดล ตัวนี้เป็นพวงมาลัยขวาแล้วก็ต้องรอ gen ใหม่ของ 001 มาแทนครับ อันนั้นน่ะอาจจะมีลุ้น อันนี้เอามาโชว์ให้ดูว่าแบรนด์เขาก็ทำรถเทพๆแบบนี้ได้ครับ 001 FR ตกแต่งคาร์บอนรอบคันบอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับ ซึ่งพละกำลัง 1,300 แรงม้าเนี่ยบอกเลยว่าพวกเบรกเป็นคาร์บอนเซรามิกนะครับ เบรกบอกเลยว่าจัดเต็มมากๆในเรื่องของ 10 pot ต่างๆ รวมถึงพวกแรงกดท้ายรถนะครับ ชิ้นส่วนสปอยเลอร์คาร์บอนเนี่ยเพิ่มแรงกดในด้านท้ายทำให้การขับขี่ภาพรวมดีขึ้น แล้วก็ดีไซน์รุ่นนี้เป็นรุ่นที่หลากหลายคนชอบมากๆของทาง ZEEKR ครับ นี่เป็นรถทรงแบบพ่อบ้านแต่ความแรงเนี่ยเกินระดับ SUPERCAR ไปแล้วครับ อันนี้คือเป็นรุ่นที่โหดที่สุดทาง ZEEKR ที่เขาทำออกมาเมื่อปี 2023 ด้วย แต่อีกรุ่นหนึ่งที่เขามาโชว์นะครับ ZEEKR 7X หรือว่า 7X เป็นรถขนาดใหญ่ซึ่งออกมาแข่งประมาณพวก Avatr หรือว่า XPeng นะครับ นี่เป็นทรง SUV ครอบครัวเลย จะขนาดใหญ่กว่า ZEEKR X ครับ แล้วก็เป็นดีไซน์ language แบบใหม่แล้ว มีมอเตอร์คู่ช่วงล่างถุงลมวิ่งไกลถึง 700 กิโลเมตรต่อการชาร์จ และด้านหน้าเป็นไฟ LED จุดๆนะครับผมเขาเรียกว่า Stargate เป็นออปชันที่ต้องเพิ่มเงินของทาง ZEEKR ซึ่งเมืองจีนเนี่ยออปชันตรงนี้เพิ่มเงินเกือบ 100,000 บาทครับ แต่มาไทยอาจจะไม่ได้ออปชันนี้นะ ก็ต้องรอลุ้นในปีหน้า ซึ่งเขาคาดว่าเปิดตัวในช่วง quarter 2ของปีหน้าครับว่าจะมาราคาเท่าไหร่ แต่ผมให้เดาๆเนี่ยน่าจะประมาณ1.5 ล้าน 1.6 ล้านเป็นตัวเริ่มต้น แต่ตัวท็อปที่ประตูไฟฟ้ามอเตอร์คู่ช่วงล่างถุงลมเนี่ยก็ต้องรอลุ้นกันครับว่าจะแตะ 2 ล้านหรือไม่ครับ แต่ดีไซน์เนี่ย ผมว่ามันเป็นรถจีนที่ดีไซน์ได้ยุโรปมากๆเลยนะ คือความเรียบง่ายเส้นสายไม่เยอะ และภายในของ ZEEKR เนี่ยผมว่าถูกจริตมากๆครับ ดีไซน์วัสดุการออกแบบโทนสีคือทำได้ดีครับ และ ZEEKR เรื่องความปลอดภัยได้พัฒนาร่วมกับทาง Volvo มาเยอะมาก รุ่นนี้ถ้ารถตกน้ำเมื่อไหร่มีกดปุ่มทำให้กระจกแตกแล้วเราออกมาจากรถได้ครับ ไม่ติดในรถแน่นอนถ้ารถตกน้ำหรือว่าจมน้ำส่วนการชาร์จไวแบต 800 โวลต์ชาร์จไวถึง 350 กิโลวัตต์ บอกเลยว่าเป็นรถที่น่าสนใจมากๆของทาง ZEEKR โลโก้มีไฟอยู่บนกระจกแล้วนะครับ ไม่อยู่ด้านท้ายรถแล้ว แต่ด้านท้ายเป็นไฟ light bar แนวยาว ผมว่าสวยนะ เป็นรถที่เรียบง่ายแต่ดูทันสมัยครับ รวมถึงห้องสัมภาระท้ายก็ขนาดใหญ่เอาเรื่องเหมือนกันนี้ เปิดทั้งบานแบบนี้ มีไฟสำรองมาให้ ช่วงล่างถุงลมปรับสูงต่ำได้กดพับเบาะได้และนี่ลองดูข้างในครับ หลังคา glass roof ขนาดใหญ่และเบาะ two-tone ด้วย และถ้าเรากดออปชันแน่น ๆ นะครับ คันนี้บอกเลยว่าโคตรพรีเมียมครับ แต่เนี้ยไม่ได้ประตูไฟฟ้านะ แต่มีหน้าจอทีวีแบบไฟฟ้า มีโต๊ะทำงานแบบไฟฟ้า เปิดปิดพับเป็นไฟฟ้าทั้งหมด มีกล้องคอยวิดีโอคอลประชุมงานได้ แอร์หลังมีมาให้ และม่านด้านหลังเป็นไฟฟ้า ควบคุมผ่านตัวจอตรงนี้ทั้งหมดเลยครับ เปิดปิดตัวม่านตรงนี้ได้หมดเลยนี่ ซึ่งม่านนี้ก็จะเปิดปิดเลื่อนเป็นไฟฟ้าทั้งหมด และถ้าเป็นรุ่นประตูไฟฟ้าเนี่ยเราสั่งงานประตูผ่านตรงนี้ได้ครับ งานพวกนี้คือพรีเมียมมากๆนะที่วางแก้วมาครบ headroom เหลือเฟือกระจกขนาดใหญ่มีม่านบังแดดมาให้ และตรงนี้ก็จะมีพวกที่ใส่ของอะไรต่างๆ มาให้ด้วยครับผมว่างานทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะ รวมถึงภายในด้านหน้าเนี่ยผมโคตรชอบงานออกแบบของ Zeekr ครับ แอร์ด้านบนนี้ไม่โดนบังหน้าจอแล้ว ยิงมาตรงนี้ได้ และแอร์ข้างๆ ก็ใหญ่สะใจครับ มี ambient light หน้าจอ สั่งงานปรับเปลี่ยนทุกอย่างของตัวรถได้ลื่นไหลเอาเรื่องลำโพงก็เป็นของทาง Zeekr เองแล้วมี Head Up Display หน้าจอคนขับมีมาให้และพวงมาลัยขอบตัดบนล่างครับ ผมชอบวัสดุงานออกแบบ แล้วก็การเก็บงานภาพรวมของตัวคันนี้นะส่วนเบาะตรงนี้นะครับก็วัสดุดูดีและแก้จุดด้อยของ Zeekr X ครับ มีเก๊กเก็บของด้านหน้ามาให้ เพราะว่าคันนี้พัฒนาร่วมกับฝั่งเอเชียมากขึ้น ช่องเก็บของตามสไตล์คนเอเชีย เพิ่มเติมเข้ามามากขึ้น แต่ Zeekr X เนี่ยยุโรปพัฒนาเกือบ 100%ทำให้พวกช่องเก็บของอาจจะไม่จุกจิกเท่าไหร่ครับ ซึ่งแน่นอนว่าภาพรวมบูธ Zeekr เนี่ยแนวคิดของเขาคือสีส้มเป็นหลักแล้วก็โมเดิร์นทันสมัย นี่ตกแต่งผมโคตรชอบงานออกแบบบ้านนี้มากๆเลยอ่ะคือค่ายนี้เขามีหลักการแนวคิดที่ค่อนข้างเป็นยุโรปมากๆครับ รวมถึงการใช้ออกแบบโทนสีต่างๆ นี่ และคันนี้นะครับ Zeekr ตัวเริ่มต้น 1,199,000 บาท และก็ Zeekr ไม่เข้าร่วมนโยบายสงครามราคาครับ คืออิงราคานี้แน่นอน ซื้อได้เลยไม่ต้องห่วงว่ามันจะปรับรถเหมือนอีกค่ายนึงที่ชอบรถจนไม่เกรงใจลูกค้าครับ อันนี้คือเขาอิงราคานี้ ราคาที่จีนก็ไม่มีการปรับลดแต่เป็นการเพิ่มรุ่นย่อยเข้ามาทำให้ราคาถูกลงครับ ต้องเข้าใจกันใหม่ว่า Zeekr ไม่มีการลดราคาทั้งในจีนและก็ที่ไทยด้วยครับ อันนี้คือตัวเริ่มต้นนะมอเตอร์เดี่ยว พละกำลังอาจจะไม่ได้แรงมากนะแต่ระยะทางได้ค่อนข้างไกล แล้วก็ราคาจับต้องได้ง่าย ออปชั่นภาพรวมถือว่าทำได้ค่อนข้างดีครับ และในงานโปรต่างๆ ก็ถือว่าน่าสนใจด้วยฟรีประกันภัย รับประกัน 8 ปีเหมือนเดิมครับ และแถม wall box ด้วยเช่นเดียวกัน แม้จะเป็นตัวเริ่มต้นแต่คุณก็ได้หลังคากระจกขนาดใหญ่เหมือนกัน ออปชั่น Blind Spot ระบบช่วยขับมาครบ แตกต่างแค่เรื่องของล้อ แล้วก็ความแรงแค่นั้นเลยที่มันแตกต่างกัน รวมถึงพวกเบาะไฟฟ้าคู่หน้าอาจจะหายไป แต่ถ้ารุ่นท็อปคุณจะได้พวกนี้ครบหมดเลยครับ และตัวเริ่มต้นนะครับ ทุกอย่างภายในคือจัดเต็มขาดแค่พวกลำโพงยามาฮ่าแบบรุ่นท็อปจะไม่ได้ แต่ฝาท้ายไฟฟ้า ไฟ LED ต่างๆ โลโก้สีเงินให้มาครบทั้งหมดครับ เนี่ยรถมันไม่ได้เล็กนะ รถมันใหญ่เหมือนกันนะครับ คนอาจจะมองว่ามันเล็ก แต่พอไซส์จริงๆเนี่ยใหญ่เท่ากับพวกรถ SUV ขนาดกลางเลย แล้วก็ภายในเนี่ยถือว่า นั่งสบายนั่งสบายกว่าคู่แข่งร่วมแพลตฟอร์มของเขาครับนี่ลองดูขนาดตัวรถเทียบกับผมได้ ข้างในกว้างกว่าที่คิดครับและคันนี้คือรุ่น flagship ครับเป็นสีเบจที่ผมเป็นสีนี้คือผมชอบมากเลยอ่ะมันตัดกับสีดำได้อย่างลงตัวครับและรุ่น flagship คุณจะได้ล้อที่เป็นล้อ forged ขนาด20นิ้ว ซึ่งล้อ forged เนี่ยถ้าใครแต่งรถน่าจะรู้จักกันดีว่าล้อมันเบามันแพงแล้วมันก็โคตรดีครับแต่ ZEEKR ก็ให้มาจากโรงงาน ลายซิ่งไม่ต้องมาทึบเทิบอะไรเลยครับเป็นลายที่สวยนะตัดกับสีดำสีเบจได้อย่างลงตัวครับแล้วก็หลังคาเป็นแบบ two-tone นะมือจับแบบซ่อนไฟฟ้ามีมาให้เรื่องของระยะทางเรื่องของการกินไฟผมมีทดสอบในรีวิวเต็มกันไปแล้วก็ไปดูกันได้ครับแต่ในงานนี้ก็เรียกได้ว่ามาโชว์ทั้งรุ่นธรรมดารุ่น flagship ทั้งสีเบจสีเขียวแล้วก็อาจจะมีรุ่นอื่นในงานจริงๆอีกทีหนึ่งครับแต่อันนี้ก็ประมาณนี้แล้วก็มี 001 FR และก็ 7X ครับที่เอามาโชว์ในงานด้วยเช่นเดียวกันและคันนี้นะครับทุกคนเห็นน่าจะรู้จักกันเพิ่งลงรีวิวกันไปนะครับเป็นรถตู้ไฟฟ้าที่หรูที่สุดแรงที่สุดและก็วิ่งได้ไกลที่สุดในบรรดาคู่แข่งทุกคันในตอนนี้ครับเทียบกับราคาเทียบกับความพรีเมียมที่ได้ ZEEKR 009 3,99,000 บาทครับผมก็ถือว่าเป็นราคาที่ดีนะระยะทางไกลความแรงจัดเต็มและก็เรื่องของความพรีเมียมวัสดุในตัวรถที่ใช้เข้ามาช่วงล่างถุงลมล้อขนาดใหญ่ 20 นิ้วให้ยาง Michelin Pilot Sport EV มาด้วย ลายโคตรสวยครับแถมช่วงล่างการขี่ในการใช้งานจริงๆเนี่ย เป็นรถที่ซับแรงสะเทือนได้ดีมากช่วงล่างไม่ย้วยไม่โยนผมกล้าบอกว่าเป็นรถตู้ MPV ไฟฟ้าที่ดีที่สุดในตอนนี้ในเรื่องของการขับขี่ในเรื่องของความแรงในเรื่องของความพรีเมียมและดีไซน์อาจจะแล้วแต่คนชอบว่าชอบความเหลี่ยมสันชอบความเป็น robot อะไรแบบนี้ไหมอันนี้ถือว่าแล้วแต่ชอบครับแต่ผมว่าดีไซน์แบบนี้ก็แปลกใหม่ดีนะไม่เหมือนอีกค่ายมากเกินไปไม่เป็นทรงแบบ MPV ตลาดมากเกินไปด้วยครับกับ ZEEKR 009 คันนี้ครับก็ถือว่าเนี่ยมีคาเฟ่มีโซนห้องนั่งเล่นนะก็ตกแต่งเป็นธีมของเขาผมชอบการคุมธีมของตัวบูธ ZEEKR นี้มากเลยครับ 009 ก็จะมีที่มาโชว์ในตอนที่ผมถ่ายเนี่ยก็จะมีสีดำนะแล้วก็สีน้ำเงินและก็สีขาวเป็น3สีหลักที่ขายในไทยส่วนภายในสีเทามีมาโชว์สีขาวน้ำเงินมีมาโชว์แล้วก็สีดำมีมาโชว์ครับเรียกได้ว่า ทุกสีทุกออปชันที่สามารถสั่งซื้อได้เขามีมาโชว์ทั้งหมดแล้วผมกล้าบอกเลยว่าหลังจากที่เอาไป test ยาวๆเนี่ยเป็นรถตู้ที่ขับดีมากๆอันดับต้นๆในตอนนี้ครับทั้งเรื่องของช่วงล่างการขี่ความปลอดภัยเนี่ย สีน้ำเงินคันจริงสวยมากๆเลยนะแต่เสียดายว่าในเรื่องของไฟกระจังหน้าเนี่ยในไทยไม่ได้ใส่เข้ามาครับ รวมถึงออปชันที่เป็นสีเงินเนี่ยก็ไม่ได้ใส่เข้ามาอันนี้แล้วแต่ชอบผมอะชอบเรียบๆแต่ถ้าเป็นสีเงินเนี่ยรถก็จะมีความหรูหรามากขึ้นไปอีกครับก็แล้วแต่ชอบเพราะว่า เหมือนจะเป็นสั่งซื้อในเมืองจีนเนี่ยออปชั่นกระจังหน้าเงินเนี่ยประมาณ 200,000 กว่าบาทครับแต่ถ้าในไทยผมว่าก็ลองติดต่อสอบถามดูว่าสามารถกดออปชั่นเพิ่มไหมหรือว่าสั่งให้มาติดตั้งเองได้ไหมครับก็รอดูกันแต่ดีไซน์เนี่ย แล้วแต่ชอบนะบางคนอาจมองว่า มันดูไม่ค่อย smooth แต่เห็นเหลี่ยมๆแบบนี้ค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานถือว่าค่อนข้างต่ำด้วยครับ ก็ประมาณนี้ครับ เป็นการพาชมบูธของ ZEEKR คร่าวๆแล้วกัน เพราะว่าเอาจริงๆตัวรถสเปคเนี่ย ทั้ง 009 ทั้ง ZEEKR X ผมก็รีวิวจัดเต็มกันไปแล้วครับ ในเรื่องของระยะทางการกินไฟ การใช้งานจริงๆ ว่ามันวิ่งได้กี่กิโล รวมถึงการขับขี่ feel ของช่วงล่างเป็นยังไงก็ไปติดตามรีวิวกันได้ครับ ในบูธ ZEEKR ของที่ MOTOR EXPO ก็ประมาณนี้นะ การตกแต่งตัวรถที่เอามาโชว์คุณจะเห็นอะไรบ้าง เอามาโชว์ตรงไหนบ้างก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ครับ รวมถึงการตกแต่งก็มีของน่ารักน่ารักนะ เนี่ยมีพวกแจ็คเก็ตหนังที่ดีไซน์ดีมากๆเลยครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาขายไหมหรือเอามาโชว์ก่อนนะ แต่ของพวกนี้เนี่ยลองดูธีมงานออกแบบของเขาครับ มันดูไปในทางเดียวกัน ดูมีความเป็นพรีเมียมยุโรป ซึ่งก็มีคนออกแบบยุโรปซะแบบเกือบ 80%อ่ะ ก็ไม่แปลกใจครับที่เขาคุมโทนได้ประมาณนี้ นี่มีโมเดลรถด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนในเรื่องของโปรโมชั่น ในเรื่องของราคา ZEEKR ยืนยันอีกครั้งว่าเขาไม่ลดราคาไม่เล่นสงครามราคาครับ แต่จะมีโปรของแถมเพิ่มเติมอะไรไหมก็ลองติดต่อเซลล์ในงานได้ หรือว่าไปลองตามโชว์รูมตามสาขาที่ใกล้บ้านก็ได้ครับ ทุกสาขาทุก dealer ทุกโชว์รูมได้โปรเดียวกันได้ราคาเดียวกันไป test drive กันได้เลยครับ น่าสนใจหลากหลายรุ่นและผมกล้าบอกว่าเป็นรถแบรนด์จีนที่ทำการขับขี่การออกแบบภาพรวมเนี่ยมาทับใจมาก ๆ เลยครับ และใครสนใจครับก็มาดูกันได้ที่ Impact Challenger เมืองทองธานี 29 พฤศจิกายนถึง 10 ธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับผมก็มาดูกันได้มีรถหลากหลายรูปแบบหลากหลายรุ่นครบทุกสีภายนอกภายในมาให้ดูกันด้วยครับยังไงคลิปนี้นะครับถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ ผมนายขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ